สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นโต๊ะนะคะ โต๊ะธรรมดา โต๊ะไม้สัก คุณแม่ขับมอเตอร์ไซค์คุณพ่อขับมอเตอร์ไซค์มานะคะ จะบอกว่าอันนี้คือมีของนำเสนอมาก ที่ตลาดก็มี อันนี้คือตลาดมิโก้ค่ะ ตลาดคุณนาสะพาย นี่คือพริกหวานนะพี่โกจะใส่ถุงอย่างเงี้ยแล้วก็ขายทำให้เป็นแพ็กเกจแบบว่าทำอย่างเงี้ยคนก็อยากซื้ออะไรเงี้ย อันนี้คือราคาแพงไง ราคาแพงก็แบ่งอย่างนี้ค่ะเป็นสามอันค่ะเอ้ยเป็นสามอันถูกปะ เป็นสามอัน แล้วก็จัดรายการ <laughs> ใช่จัดรายการอยู่ รายการของฉันไม่ใช่รายการกะหรี่ <laughs> นี่ก็ หมูกรอบทอด หมูกรอบอยากรู้ใช่ป่าวว่าทำไมฉันถึงชอบกันผม เพราะไม่มีใครทำไม่ใช่ เพราะเมื่อไหร่ที่หน้าฉันบอกว่าใส่ว่าฉันรู้สึกโอเคดีกว่า <laughs> โอเคดีกว่าก็คือว่าดีกว่าหน้าแบบว่า เหมือนว่าหน้าไม่สะอาดอะโสโครกอะแกดูคนจีนสมัยก่อนก็ต้องกันผมใช่ป่ะแล้วก็กันไทยทอยข้างหลังฉันก็กันด้วยกันสูงเลย นี่มีเห็ดอันใหญ่ เห็ดอันใหญ่ของแม่ฉันแม่ฉันจะผัดถั่วลันเตาเว้ย ถั่วลันเตาเด็กมายังวะอันนี้อะไรวะเนี่ย
เครื่องต้มยำ
เครื่องต้มยำนึกว่าถั่วลันเตานี่เครื่องต้มยำแม่ใส่นี้ไว้ล้างนี่ใส่นี้ไว้ <laughs> ฉันบอกอันนี้ใส่ซูชิได้ไงก็อันเดียวที่มันใส่ซองใส่ซูชิเลย